สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ โบรกเกอร์ที่เทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจนะครับ ก็วันนี้นะครับวันพุธในช่วงของ ตีหนึ่งตีสองนะครับเฟดเนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยมานะครับผลการพิจารณาดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าเขาจะปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทราบกันนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ แน่นอนว่าวันนี้มันมีความผันผวนนะครับ หรือว่ามันจะมีความ พฤติกรรมราคาเนี่ยอาจจะมีความผันผวนเยอะนะครับ เพราะในเรื่องของดอกเบี้ยเองนะครับ แล้วก็เรื่องของแถลงการณ์ที่จะออกมาจากเจอโรม พาวเวลหรือว่าตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement นะครับ แต่ว่าเราไปดูก่อนว่าด้วยโครงสร้างพฤติกรรมราคานะครับในเชิงเทคนิคปัจจุบันนี้นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็ในเรื่องของโครงสร้างราคานะครับเดี๋ยวดูในกรอบเวลารายวันก่อนนะครับ ก็ผมดูตรงนี้เลยนะครับ รายวันเนี่ยจริงๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ block trading นะครับ คือเดิมนะครับ ที่เราวิเคราะห์กันมาราคาเขาอยู่ใน ranging นะครับ ระหว่าง สองห้าสามศูนย์ กับ สองสี่เจ็ดศูนย์ ครับ เป็น range ของการเคลื่อนที่ หกสิบ เหรียญนะครับ ทีนี้ก็คือเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับ ราคา break out ขึ้นมานะครับ การ break out ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมเอาอะไรมาให้ดูนะครับ การ break out ก็คือการเบรกกล่องนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ range ของการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ หกสิบ เหรียญนะครับ เรา copy มานะครับ มาวางนะครับ จุดที่มันจุดเริ่มต้นก็คือ สองห้าสามศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ พอ สองห้าสามศูนย์ เนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ของมันกลายเป็นว่าเคลื่อนที่มานะครับ ถึงแนว สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นแนว หกสิบ เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เดิมเนี่ยมี range การเคลื่อนที่ หกสิบ เหรียญนะครับ เป็นบล็อกด้านล่างนะ ตอนนี้ break out ขึ้นมาแล้ว พอไปถึง สองห้าเก้าศูนย์ ก็ย่อลงมา ย่อลงมานะครับ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ก็ลงมา test บริเวณแนวรับ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ก็เกิดบล็อกใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแนวทางเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับ ราคาอยู่บล็อกบนนะครับ ราคาอาจจะเคลื่อนที่อยู่ในระหว่างนี้ต่อได้นะครับ ก็คือช่วงนี้เราจะยัง ถ้าราคาใกล้ สองห้าหกศูนย์ ย่อ buy นะครับ ถ้าราคาใกล้ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ อาจจะพิจารณา sell ดูนะครับ ทีนี้อาจจะต้องดูนะครับว่ามันเหมาะสมกับการ short สวนเทรนมาไหมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ volatile เยอะนะครับ ต้องดูบริหารความเสี่ยงให้ดีๆนะครับ ไปดูนะครับในกรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาเนี่ยก็มีการเริ่มปรับย่อลงมานะครับ ราคาขึ้นไปทำ high ประมาณ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ค่อยๆชะลอตัวมานะครับ จาก swing high นะครับที่เขาทำได้เนี่ย ส สองห้าแปดเก้า เกือบ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ swing low นี้นะครับ ก็เมื่อวาน retracement กลับมานะครับ ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ จาก swing high ลงมาถึงตรงนี้นะครับ พอมาถึงจุดแนวรับนะครับ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งบล็อกนะครับ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็เกิดกลับตัวขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมยังมองว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นเพื่อจะย่อลงต่อนะครับ ด้วยโมเมนตัมปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับ กรอบ สี่ เอช เนี่ยผมมองว่าราคามันหลุดนะครับ ตรงนี้เป็น supply zone นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงราคาประมาณ สอง ห้าเจ็ดแปด นะครับ ลงมานะครับ ราคาน่าน่าจะไปติดอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ สองห้าเจ็ดแปด ไม่เกิน สองห้าแปดศูนย์ แล้วก็ปรับย่อนะครับ อาจจะเป็นโครงสร้างในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ อาจจะมี high ใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ แนวรับสำคัญตอนนี้นะครับ จุดแบ่งบล็อกตรงนี้เลยนะครับ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ดู บี บี นิดนึงนะครับ ราคาเทรดต่ำกว่า บี บี Middle Band นะครับ ของกรอบ สี่ เอช แนวรับนะครับ Lower Band อยู่ สองห้าหกศูนย์ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ดู อี เอ็ม เอ อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อี เอ็ม เอ ก็ราคามาพักตัวอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าราคาหลุดบล็อกนี้นะครับ หรือว่าหลุดบริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สองห้าหกศูนย์ เนี่ย ก็จะมีแนวต้านเดิมนะครับ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แถวนั้นจะมีเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบ สี่ เอช อยู่ครับ โดยประมาณ สองห้าสี่เจ็ด สองห้าสี่หก นะครับ ก็เป็นแนวต้านตัวนี้ ซึ่งมันเกิดการ break out ขึ้นมานะครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการไหลลงวันนี้นะครับ ด้วยเหตุผล fundamental หรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ยังมองว่าเป็นจุดที่ พิจารณาใช้ในการ follow buy ได้ต่อนะครับ ประมาณ สองห้าสี่เจ็ด สองห้าสี่หก นะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นอย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสถึงการ short ตามโมเมนตัมปัจจุบันก่อนนะครับ ไปดูกรอบเวลา หนึ่ง เอช นะครับ กรอบเวลา หนึ่ง เอช ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของมีมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ในลักษณะของ flag นะครับ ก็เขามีการเคลื่อนที่นะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็มาสะสมแรงนะครับ เมื่อวานนี้ก็เบรกนะครับบริเวณตรงนี้มา ตรงนี้มันเป็นแนวรับนะ สองห้าเจ็ดสี่ สองห้าเจ็ดสาม ทะลุมาตรงนี้เป็นการ retest นะครับ วันนี้ก็ราคาเริ่มย่อลงนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าในโครงสร้าง flag แล้วก็เรามีเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น channel ขาขึ้นนะครับ เรามี เส้นแนวโน้มนะครับ หรือว่า precedent trend หรือว่าแนวโน้มก่อนหน้าเป็นขาขึ้นตรงนี้นะครับ เราอาจจะได้ลุ้นนะครับ ทีนี้ต้องดูด้วยว่า fundamental มันสนับสนุนไหมนะครับ เพราะว่าวันนี้มีปัจจัยเรื่องของ fundamental เข้ามา มันอาจจะเป็นโครงสร้างการเคลื่อนที่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามัน break flag เนี่ย สองหกสามห้า สองหกสี่ศูนย์ ก็เป็นโอกาสการเคลื่อนที่ต่อนะครับ ในลักษณะของ แรลลี่ขึ้นมา consolidate สะสมแรงนะครับ ในรูปของ flag นะครับ แล้วอาจจะแรลลี่ต่อนะครับ ต้องติดตามนะครับ อันนี้เป็นอีกความน่าจะเป็นหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไงนะครับ ถ้ามองเรื่องของจุดเข้าออกนะ ผมมองว่า ด้วยพฤติกรรมราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ แถวนี้จะมีเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่นะของกรอบเวลา หนึ่ง เอช นะครับ คือถ้าราคาลงมานะ แถวๆนี้นะครับ สองห้าหกศูนย์เนี่ยผมยังมองว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ ไปทดสอบแนวต้านของ Channel ได้อีกนะครับ แนวต้าน Channel ก็อาจจะอยู่ในระดับราคาประมาณนี้นะครับ นี่คือ Swing Trade หนึ่งนะครับ หรือว่าเทรดหนึ่งที่ อาจจะ materialize หรือว่าเกิดขึ้นนะครับ สองห้าหกศูนย์ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ follow buy ไปออกบริเวณแนวต้านนะครับ อันนี้ประมาณ risk reward ประมาณ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ระยะการเคลื่อนไหวคาดหวังเนี่ยประมาณนะครับ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ นี่คือเทรดแรกนะครับ เทรดที่สองนะครับ ในกรณีที่ราคานะครับ ขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นก่อนเนี่ยผมยังมองว่าว่าแนวแถว จุดนี้นะครับ สองห้าเจ็ดเจ็ด สองห้าเจ็ดแปด นะครับ เป็นจุดที่ราคาเนี่ยเดิมนะครับ มันมีการเป็นเส้นแนวรับนะครับ รับได้รับได้อยู่นานครับ ในกรอบ หนึ่ง เอช เนี่ย แล้วก็เริ่มสุดท้ายมีการเบรก แล้วก็กระแทกแรงลงมานะครับ ถ้าราคา ขึ้นไปนะครับ สำหรับ เทรดเดอร์ที่สาย short นะครับ แถวแถวสองห้าเจ็ดแปด นี้บริเวณแนวต้านเส้นประเนี่ย ก็จะมีเทรดนี้นะครับ ก็คือเป็นอีกขาหนึ่งนะครับ เป็นขา short นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกเทรดหนึ่งนะครับสำหรับขา short ที่อาจจะต้องพิจารณาดูนะครับ swing trade เนี่ยมันมองได้ทั้งสองแนวนะครับ ข้อดีของการเทรด ซี เอฟ ดี หรือว่าเทรด Forex เนี่ยนะครับ มันก็คือเรามองได้ทั้ง เทรดทองเทรด Forex เทรดทองคำมองได้ทั้ง long ทั้ง short นะครับ อันนี้ก็จะเป็น risk reward ประมาณ สามจุดห้า นะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ exit ไม่เกิน สามห้าหกศูนย์ นะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับ ผมใช้ตัว MetaTrader ไฟว์ สำหรับ Desktop นะครับ ก็ผมใช้บัญชีประเภท long นะครับ ซึ่งมี spread ที่ต่ำที่สุดนะครับ เทรดทองคำนะครับ spread อยู่ที่ สี่ เท่านั้นนะครับ แล้วก็คู่เงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เจ เอ ยู นะครับ อี ยู ตอนนี้ spread ศูนย์นะครับ จี ยู ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ต่ำมากนะครับ เหมาะกับการเทรดเดอร์ที่เป็นมืออาชีพนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใช้เงินฝากนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรานะครับ benefit ที่เราจะได้ก็คือเรื่องของ spread ต่ำนะครับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีบัญชีสี่ประเภท Standard Standard Plus บัญชีรอ บัญชี Pro นะครับ Standard กับ Standard Plus เหมาะกับมือใหม่นะครับ แล้วก็บัญชีรอ บัญชี Pro เหมาะกับมืออาชีพนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ ข้อมูลจากผู้สนับสนุนของเรานะครับ เปิดบัญชีกับ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ รับ Welcome Bonus สามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ หรือลูกค้าที่ยังไม่เคยขอรับ Welcome Bonus ตัวนี้นะครับ เทรดได้นะครับ ถอนกำไรได้นะครับ เช็คเงื่อนไขกับทีม support ที่หน้า live chat ของตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับการเทรด Forex หรือว่า ซี เอฟ ดี เทรดทองคำนะครับ คลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้นะครับ ได้เปรียบยิ่งกว่ากับค่า spread ต่ำนะครับ ได้รับรางวัลจากมากมายจากสถาบันนะครับ เป็นผู้นำตลาดการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับ เทรดแบบไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ฝากและถอนฟรีมีที่ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เลือกเทรดอย่างมืออาชีพด้วยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับใน MetaTrader ไฟว์ นะครับ หรือเราจะดูจากตัวหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้นะครับ ไปที่ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ท่านจะเห็นว่า spread สดๆนะครับ spread แบบ real แบบไลฟ์เลยเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ อี ยู นะครับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือว่าทองคำ ศูนย์จุดสี่ บี ที ซี เจ็ดสิบหก นะครับ จี ยู ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ รับสิทธิพิเศษไม่รู้จบกับโปรแกรม Lot Back ยิ่งเทรดมากคืนกำไรเข้าพอร์ตนะครับ ดำเนินการสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ เฉลี่ย สามสิบ มิลลิวินาที ง่ายกว่าที่เคยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไอ ยู เอ็กซ์ App Trade ได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ เทรดซื้อฝากถอนติดตามสินทรัพย์ที่เราสนใจได้จากตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป ขอโชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ